สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชมธนบัตรบ้างนะคะ ชมเหรียญมาเยอะ ธนบัตรก็จะมีโทมัสนะคะ แบบ 9 รุ่นแรกของในหลวงรัชกาล 9 แล้วก็แบบที่ 11 ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ธนบัตรป้านาก็จะมาแนะนำให้รับชมนะคะ ธนบัตรที่ส่งมาขายจาก FC ธนบัตรที่ส่งมาขายจาก FC นะคะธนบัตรแบบไหนรับซื้อบ้างราคาเท่าไหร่อ่ะอันนี้ซองเปล่าโอเคนะคะเอามาชมกัน อันนี้จะเป็นโพลิเมอร์ ธนบัตรที่พิมพ์จากกระดาษโพลิเมอร์นะคะ กระดาษโพลิเมอร์คือพลาสติก พลาสติก ตอนนี้เขาไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรเนาะก็จะมามีรุ่นหลังอะรุ่นไหนรุ่นรัชกาลที่10ก็มีรุ่นท้ายเนี่ยค่ะพิมพ์โพลิเมอร์ แล้วก็มีอันนี้รัชกาลที่9นะคะ แบบนี้ค่ะเขาจะเป็นช่องเล็กตรงนี้นะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีแบบเป็นโพลิเมอร์และแบบกระดาษสีซีดๆสีขาวสีอ่อนๆแล้วก็จะมีอ๋ออันนี้อ๋อพลาสติกเข้ามาให้ใส่แล้วใส่ได้ไหมโอเคใส่ได้ป้านาใส่ถุงก่อนเนาะไม่อยากสัมผัสเปล่าๆแล้วเดี๋ยวจะชำรุดเสียหายไปมากกว่านี้เนาะถนอมเขาไว้ค่ะเนี่ยค่ะ ใส่ถุงไว้แบบนี้ค่ะ ก็จะมีรุ่นนี้นะคะ แล้วก็มีรุ่นนี้ อันนี้คือกาญจนาโพลิเมอร์ชนิดราคา 50 บาทกาญจนาปีเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี จะเป็นของที่ระลึกออกมาเยอะมาก เหรียญก็เยอะมาก ล้นตลาดอะค่ะ บอกเลยว่ากาญจนาล้นตลาดแม้กระทั่งธนบัตรแบบนี้เคยมีกระแสอยู่ช่วงสั้นๆ แป๊บเดียว ช่วงไม่นาน เคยขายกันได้ใบละ300 300 กว่านะคะ แต่ปัจจุบันนี้บอกราคาเลยเดี๋ยวจะตกใจดีนะว่ามีราคาการันตีอยู่ 50 บาท ที่หน้าแบงค์เขาเขียนว่า 50 บาท ยังไงก็ไม่ต่ำกว่า 50 บาทเนาะไม่ต่ำแล้วก็ไม่ได้เกินมากมายนะคะป้านารับซื้อค่ะ ใบละ 55 บาทเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะธนบัตรโพลิเมอร์นะคะ หรือพลาสติก รับซื้อใบละ 55 บาท แล้วก็จะขอแนะนำนะคะ ธนบัตรโพลิเมอร์นะคะ ถ้ามีรอยพับไม่แนะนำให้เก็บค่ะ ไม่แนะนำให้เก็บเพราะว่าถ้ามีรอยพับกลาง แล้วรอยพับเขาจะลอกลองสังเกตดูนะคะ ถ้าใครมีรอยมีกระดาษนี้เรามีรอยพับแล้วก็คลี่ออกให้มันดีเหมือนเดิมไม่ได้ ให้คลี่ออกยังไงให้เป็นปกติเหมือนเดิมแบบนี้ทำไม่ได้นะคะ รอยพับพับแล้วพับเลยเสียเลยอะค่ะ ป้านาไม่นิยมให้เก็บที่มีรอยพับ เพราะนี้อีกอันนึงยังไม่ได้ใส่ เพราะถ้ามีรอยพับแล้ว เขาจะเสีย เสียแล้วแก้ไขไม่ได้ ถ้าใครมีเก็บไว้นะคะ กระดาษที่มีธนบัตรที่มีรอยพับนำไปใช้เลยค่ะ เอาไปเข้าธนาคารก็ได้ค่ะ ถ้าไปซื้อของที่ไหนซื้ออะไรไม่ได้นะคะ เข้าธนาคารได้ค่ะ เอาไปฝากนะคะ ฝากธนาคาร ฝากที่หน้าเคาน์เตอร์อะค่ะ ธนาคารยังรับอยู่ ธนาคารรับหมดแหละค่ะ เอาไปฝากเคาน์เตอร์ได้ เนี่ยค่ะโพลิเมอร์จะมีสองแบบ นี่อีกยังไม่ได้ใส่ถุงใส่ซะเลย ดูโพลิเมอร์เสร็จแล้วก็ดูอย่างอื่นต่อเนาะรุ่นอื่นๆ ดูอะไรดีล่ะ ไหนมีอะไรให้ดู โห500 บาท ปกผ้าไหม แบงค์พันจัมโบ้แบงค์นี้นะคะ ถ้าแบบปกติเลยไม่มีอะไร ค่ะ อันนี้ก็ใช้จ่ายได้ปกตินะคะ ถ้าไม่กล้าใช้ก็เอาไปเข้าธนาคารได้ อันนี้ใครจะแลกไปนะก็ให้แลกหน้าแบงค์เลย หน้าธนบัตรเลยค่ะ ธนบัตรรุ่นนี้นะคะ ใช้จ่ายได้ปกติ มาดูอันอื่นกันอ๋อเมื่อกี้เราดูกาญจนาใช่ไหม มาดูแบงค์500จะมีกาญจนาเนี่ยไง ธนบัตรที่ระลึกกาญจนาภิเษกนะคะ จะมีเยอะมาก จะมีอันนี้ค่ะ500กาญจนา แล้วก็เมื่อกี้กาญจนานี่ค่ะ ตาสัญลักษณ์ปีกาญจนา แล้วก็500จะมีชนิดราคา500 บาท50 บาท500 บาทจะมีแบบนี้แล้วก็แบบปกผ้าไหมที่มีกล่องมีซองอะนะคะ ปกผ้าไหม เป็นโพลิเมอร์นะคะ แล้วก็มี50โพลิเมอร์ แล้วก็มี500 500มี2รุ่นค่ะ ถ้าเป็นแบงค์ที่ระลึกนะคะเขาก็จะเอาแบงค์ที่รุ่นกำลังผลิตรุ่นนั้นๆอยู่นะคะ ครบวาระก็เอานั้นมาเปลี่ยนตราสัญลักษณ์เป็นเฉพาะที่ระลึกช่วงนั้นนะคะ อันนี้จะเป็น500สมเด็จย่าค่ะ แบงค์500แบบ13แบบ13นะคะ ลายน้ำอันนี้คือลายน้ำสมเด็จย่านะคะ จะมีเขียนตรงนี้ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี90 พรรษา ถ้าส่องดูนะคะจะเห็นมองเห็นเนาะมองเห็นอยู่ค่ะเนี่ยค่ะ จะเรียกว่าลายน้ำย่าเห็นไหมคะพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะในลายน้ำตรงนี้ แต่ถ้าเป็น แบงค์แบบ13ปกติก็จะเป็นลายน้ำ ในหลวงรัชกาลที่9ค่ะ แต่ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นแบงค์ธนบัตรที่ระลึกเขาจะมีเขียน เนี่ยค่ะชัดเจน นะคะถ้ามีเขียนแบบนี้ ของพระราชินีถ้าเป็นแบงค์พันเมื่อกี้นะคะ ที่จะมีราคาก็จะเป็นลายน้ำพระราชินี ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นลายน้ำตรงนี้ค่ะ ลายน้ำในหลวงรัชกาลที่9แต่ถ้าเป็นลายน้ำราชินีก็จะมีราคาขึ้นมาอีกนิดนึงไม่เยอะค่ะ ราคาแตกต่างกันไม่เยอะนะคะป้านาถบอกราคารับซื้อหรือยังนะคะถ้าเป็นปกติแบบ13แบงค์500ก็ใช้จ่ายได้ปกติแต่ถ้าเป็นลายน้ำสมเด็จย่าแบบนี้นะคะก็รับซื้อสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเลยไม่มีรอยแบบนี้นะคะปกติก็จะรับซื้ออยู่ที่ประมาณ550 บาทเท่านั้น ไม่แพงค่ะ ธนบัตรตอนนี้ราคาไม่แพงเลยโดยเฉพาะนี้เมื่อก่อนก็ขายได้ อยู่ที่ประมาณน่าจะ1,200ณปัจจุบันนี้ขายไม่ได้เลยนะคะมีรอยพับมีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็คือ มูลค่าก็คือ 1,000 บาทเท่าหน้าแบงค์นะคะอันนี้ป้านาก็ แลกเก็บไว้ให้ลูกค้าไว้ให้นักสะสมแลกค่ะถ้า มีนักสะสมที่มาซื้อของที่ร้านน่ะนะคะป้านาก็จะถามเขาว่าแลกไหมแลกก็ให้แลกไปถ้าเขาไม่แลกบางคนเขากดดันไงเขาว่าเขาไม่แลกเพราะว่าเขาต้องใช้เงินนะคะ